สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ ซึ่งเป็นเนื้อหาของวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ นิยมนำมาใช้ในการละเล่นตามเทศกาลต่างๆ
โอ้กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ เทวเทพระเทพรัตน์ โอ้กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ ว่าต้อยตา จา เทพรัตน์ โอ้เป็นรมจัดเจ้าสิ้น เจ้าสิ้น โอ้ รมจัด จริงแล้วเจ้าสิ้น โอ้ทั่วท้องถิ่นตรงเลดู เลดู ประชาทุกหมู่เล่า ประชาทุกหมู่เล่า ตัวทองประตินนะตรงเลดู ประชาทุกหมู่ เล่า
ลักษณะของเสียงร้อง ในบทเพลงพื้นเมืองภาคใต้ เพลงบอก เป็นเพลงใช้สื่อบอกข่าว เหตุการณ์ หรือเรื่องราวต่างๆ
ทุกวันนี้มันมีตัวช่วย
ว่าเอว่าเอมันก็มีตัวช่ว
บ่าวเออทุกวันนี้อาโนมันมีตัวช่
ย ว่า
วย
โอยจ้าและจ้า ตัวช่วย
แล้วเข้ามา อำนวยความสุขมันเข้ามาอำนวย
ใจเหลวความสุข
ความสุขโอ้คนกันในยุค ปัจจุบันมันมุนทันกับสะเออไม
มันมุนทานกับซาเออเมย
ย
ลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ โทน เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ขึงด้วยหนังหน้าเดียว มีหางยื่นออกไปและบานปลาย กลองชาตรี หรือกลองตุ๊ก เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ใช้ประกอบการแสดงโนรา มีเสียงก้องกังวาน ฆ้องคู่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ใช้ตีกำกับจังหวะ ใบหนึ่งให้เสียงสูง อีกใบหนึ่งให้เสียงต่ำ ใช้ตีคู่กับฉิ่ง สำหรับเรื่องดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ ครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชมนะครับ สวัสดีครับ